ค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ได้ผ้านี่ค่ะวันนี้คุณแม่โปรผ้าชายครุยนะคะ ชายครุยคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่นะคะ นี่ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะช่อสัตว์สวยงามมากค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะปกติราคาอยู่ที่ 1,350 วันนี้คุณแม่ขาย 1,300 ถ้วนนะคะ ค่ะคุณแม่โปรแล้วค่ะ 1,300 ถ้วนค่ะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะชายครุยนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ชายครุยหน้านางคลุมไหล่ค่ะยกขีด5ตะกอนะคะ สวยงามมากค่ะผืนผ้าเป็นสีม่วงนะคะม่วงเปลือกมังคุดค่ะค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะช่วงวันเกษียณก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะหรือจะเป็นสบายก็ได้ค่ะใช้ได้หลายอย่างท่านจะไปตัดเสื้อก็ได้นะคะ ค่ะตัดเสื้อก็เหมาะสมนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ 1,300 บาทถ้วนนะคะ ค่ะไม่มี50นะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะปกติจะ 1,350 บาทวันนี้ คุณแม่โปร 1,300 ถ้วนนะคะเป็นผ้าชายครุยหน้านางค่ะ ค่ะชายครุยหน้านาง5ตะกอนะคะหมายเลข10ค่ะ ค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง 1,300 ค่ะ 1,300 ถ้วนนะคะ ค่ะเป็นผ้าชายครุยผ้าคลุมไหล่ชายครุยหน้านางค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเหมาะสมมากค่ะท่านจะเอาไปเป็น วันเกษียณก็ไปเป็นของขวัญให้วันเกษียณกับท่านครูบาอาจารย์ ก็เหมาะสมค่ะเป็นผ้าชายครุยค่ะ ค่ะคลุมไหล่ชายครุยนะคะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะปกติ 1,350 นะคะวันนี้คุณแม่โปรลงมาเหลือ 1,300 นะคะ50 บาทไม่มีค่ะ คุณแม่ก็เสียงแหบค่ะไอค่ะหวัดค่ะเป็นหวัด ค่ะช่วงนี้หวัดระบาดมากค่ะที่บ้านค่ะ นี่ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นชายครุยค่ะ ตัดเสื้อได้นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะท่านจะไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะ ผืนผ้าออกโทนสี สีม่วงแก่ค่ะ ค่ะพื้นเป็นสีม่วงแก่นิดหนึ่งนะคะ ค่ะลายสวยงามมากค่ะลายดาวค่ะ สาเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,300 บาทเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะให้คุณ <coughs> ให้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะเสียงแหบแล้วค่ะ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะชมพูโดดเด่นค่ะชมพูหวานมากค่ะลายดาวค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะออกพรรษาเนี่ยค่ะใกล้จะเข้าหน้าหนาวมาเนี่ยนะคะ ค่ะให้ท่านคุมไอมองหาค่ะเคียงบ่าเคียงไหล่ของเราค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะติดรถติดกระเป๋าไปนะคะ ค่ะจะได้พกติดตัวสบายค่ะ แม่เสียงแหบไม่ไหวแล้ว
มันบ่แม่นไข้คือกันติ
แต่ไม่มีไข้ค่ะแต่ว่าเสียงแหบค่ะแหบอายค่ะไม่มีไข้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ชายครุยนะคะนี่ค่ะครุยค่ะ ค่ะเพราะไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะวันนั้นคุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขค่ะคุณแม่ไปที่ ตลาดผ้าไหมคุณแม่ก็เลยถ่ายคลิปที่ตลาดผ้าไหมค่ะ วันนี้คุณแม่มาบ้านคุณแม่ก็เลย ค่ะวันนี้โปรค่ะ 1,300 บาทไม่มี50นะคะ วันที่คุณแม่ขายอยู่ที่ตลาด 1,350 บาทนะคะ อันนี้ 1,300 ถ้วนค่ะค่ะโปรนะคะ 1,300 ถ้วนค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะหน้ากว้างนะคะ ค่ะไม่เหมือนผ้าสบายนะคะพวกนี้จะหน้ากว้างค่ะคุณแม่คลุมไหล่ให้เห็นตอนที่ ค่ะหยิบมาผืนแรกค่ะคลุมไหล่ให้เห็นแล้วค่ะ ค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งอยู่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะสวยงามมากค่ะลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายลูกแก้วนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะค่ะจะเอาผืนไหนค่ะทักเข้ามาค่ะ ค่ะช่วงนี้งานเกษียณเยอะนะคะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับ ครูบาอาจารย์ของเราที่เกษียณนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทถ้วนค่ะ ผ้าชายคุยค่ะชายคุยหน้านางค่ะ ยกขีดลายลูกแก้ว5ตะกอนะคะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,300 บาทถ้วนนะคะ ค่ะนี้สีชมพูค่ะ <coughs> ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลายสวยค่ะ ลายมาใหม่นะคะ ค่ะพื้นผ้าออกเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ เปลือกมังคุดกำลังเฮิมมาท่านสุกอะไรจ้ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,300 บาทถ้วนค่ะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะผ้าคลุมไหล่นะคะชายคุยค่ะชายคุยคลุมไหล่ค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทถ้วนนะคะ ค่ะผ้าคลุมไหล่ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะชายคุยนะคะผ้าชายคุยค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทถ้วนนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็นผ้าชายคุยค่ะความยาว2 เมตรนะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะความยาว2 เมตรคลุมไหล่ค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากนะคะท่านจะเอารหัสไหนก็ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะทักคุณแม่เข้ามาเลยค่ะ
บุญคือสภาวะนามธรรมที่มันเกิดขึ้นดับไป มันไม่มีรูปร่างไม่มีทรวดทรงสันฐานให้รู้ว่า มันสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีดำหรือ
อันนี้ก็สวยค่ะ
กลม
1,300 บาทนะคะวันนี้นะคะ
มันไม่มีรูปร่าง
ค่ะวันนี้คุณแม่ขายอยู่ที่ตลาด
แต่มันอาศัยการ มันอาศัยก้อนเนื้อ
ค่ะตลาดผ้าไหมคุณแม่ขาย 1,350 ค่ะเดี๋ยวนี้คุณแม่โปรลงมาอยู่ที่ 1,300 ถ้วนนะคะ 1,300 บาทถ้วนค่ะชายคุยหน้านางผ้าคลุมไหล่นะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,300 บาทถ้วนนะคะ ค่ะลายสวยค่ะลายช่อกษัตริย์ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าใสค่ะ ค่ะท่านชอบสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งหรือท่านจะมาว่าไป ค่ะไป ค่ะไปต่อยอดค่ะได้นะคะ เอาไปไว้ขายช่วงงานค่ะ ค่ะ 1,300 บาทถ้วนค่ะ อันนี้ก็ช่อกษัตริย์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ มีช้างก็ช่อกษัตริย์แล้วก็ มีรวงข้าวค่ะ ค่ะชายคุยหน้านาง5ตะกอนะคะ 1,300 บาทถ้วนค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ เป็นยกขีดลายลูกแก้ว5ตะกอค่ะ ค่ะท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ
ว่า รูปเกิดขึ้นปัจจุบัน พูดให้ฟังนิดหนึ่งนะอาจจะฟัง ยากนิดหนึ่งหรือบางคนบางท่านหรือบางรูปบางท่านที่เรียนอภิธรรมอาจจะไม่เข้าใจ ในขณะที่เกิดขึ้นอยู่ถ้าเป็น ก็จะมีกรรม
ค่ะท่านชอบลายไหนก็บอกทักคุณแม่เข้ามาค่ะ 1,300 บาทถ้วนค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะ เป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ
รูปที่19แล้วก็ถัดไป